มาครับผมวันนี้มีฟูลโรม่านะครับ67ล้านล้านครับลั่นๆเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง ครับก็เป็น ID ของคนดูนะครับที่ส่งเข้ามาก็67ล้านล้านนะครับขอบคุณมากนะครับโรม่าที่ส่งเข้ามาให้รีวิวก็ เป็นหน้าคู่นะครับ ก็เป็นด็อบบี้กับเชโก้นะครับ น่าต้องเล่นแผนหน้าคู่แหละครับเพราะว่าเป็น ตัวหน้า2ตัวเลย ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวแรก stat เป็นยังไงครับก็เป็นเชโก้ครับ LD บวก8 stat โดยรวมก็ประมาณนี้เลยครับ ราคาก็ เกือบ5ล้านล้านครับมีนิสัย Finish Shot Power Header แล้วก็ Technical Dribbler นะครับ ส่วนสูงก็193เลยนะลั่นๆเลยนะครับ ดูว่าความเร็ว speed ต้นก็132 131นะครับจบสกอร์ก็143นะครับพลังยิงก็139ครับยิงไกลก็134นะยืนตำแหน่งบอลเล่ก็143นะครับ โหลั่นๆทองๆนะครับยิงโค้ง140นะครับเลี้ยงบอล140แบบ ดูคล่องตัวสมดุลเลี้ยงบอลโอ้โห สูง193ไม่แย่นะครับแบบคุมบอลอย่างเงี้ยขนาดเนี้ยแบบเบอร์ครับมีหม่งบอล146นะแข็งแกร่งก็แบบลั่นๆนะครับมาดูด็อปปิกดีกว่าครับผมแล้วก็เป็น25 TY นะครับบวก8โอ้โหอย่างลั่นนะครับ ราคาก็8ล้านล้านนะครับผมนิสัยที่มีมาให้ก็เป็น power header นะครับผม เนี่ยความเร็ว speed ต้น143 141นะครับจบสกอร์ให้มาถึง147เลยนะดูดิพลังยิงก็143นะครับยิงไกลก็135นะครับ ที่ตำแหน่ง100อีก143อีกนะครับผม โหลั่นๆนะครับท็อปบิกตัวนี้ยิงโค้ง132นะครับคือ130นี่ก็คือเล่นได้นะครับ คือขอแค่แดงก็พอยิงได้ครับเลี้ยงบอลก็140เลยนะนี่คุมบอลก็137นะครับคล่องตัวก็ประมาณนี้เลย โหราคาก็ คุ้มครับคุ้มค่าครับ ซ้าย5ขวา4นะ ต่อไปก็ ปีกซ้ายของเราก็ชูรี่นะครับผม ดู speed ต้นความเร็วนะครับ140 144นะครับผมแล้วก็จบสกอร์138เลยนะดูดิ พลังยิงก็137ครับยิงไกล132ยิงตำแหน่ง143เลยนะครับวอลเล่138เลยนะโหลั่นๆครับโหดูคล่องตัวโห น่าเล่นมากครับตัวเล็กๆผมชอบด้วยครับดู stat โดยรวม อย่างลั่นเลยนะครับตัวเล็กๆเลี้ยงบอลคล่องๆเลยอย่างชอบเลยมา ลั่นๆนะครับ ต่อไปก็เปาโลดิบาล่านะครับผมดูเลย ลั่นๆเหมือนเดิมนะครับราคาก็ โหลดนิดนึงครับ11ล้านล้านนะครับผม โหดูนิสัยครับ finish shot ครับแล้วก็มี playmaker นะครับไซก้อย แล้วก็มี Technical Dribbler นะครับผม นะครับความเร็วก็137นะครับ speed ต้น141เลยนะจบสกอร์137นะครับพลังยิงไกลในตำแหน่งก็ทองลั่นๆเลยนะพอๆกันเลยโอ้โห ดูดิดู stat โดยรวมเลยโอ้โหลั่นชิบหายทองครับทองยาวๆครับแสบตาแสบตาเป็ดเลยครับ เป็นซ้าย 5 ขวา 3 นะครับอาจจะต้องแบบยิงซ้ายอย่างเดียวเลย ก็ ตัวโรม่าผมไม่เคยเล่นเลยนะครับ ทุกตัวเลยไม่เคยเลย ต้องลองดูมาครับ ต่อไปก็ลิเซ่เจนี่แมนครับ แล้วก็โคเน่23 Hard Work นะครับผม จะเป็นคู่ CDM ของเราครับ ราคาก็เกือบ3ล้านล้านนะครับลิเซ่แล้วก็โคเน่ก็700,000นะครับผม กับ speed ต้นนะครับผม โห speed ต้นยิงไกลนะครับ CDM ก็ยืนแน่นๆเลยนะครับ แข็งแกร่งความอึดนะครับ ก็ประมาณนี้เลยสไลด์ควบคุมบอลนะครับทองไม่เกือบทองนะครับ แดงๆเลย แดงแป๊ดเลยนะครับผม น่าเล่นน่าเล่นทั้งคู่เลยนะครับ นิสัยที่มีมาให้ก็มีประมาณนี้เลยนะครับผม โหลั่นๆนะครับ ต่อไปก็ มาดู แบ็กซ้ายขวาของเรานะครับ ก็เป็นฟอเรนซี่ HG บวก8นะครับ แล้วก็คาฟู MC บวก9นะครับ นี่ครับ speed ต้นความเร็วก็ ประมาณนี้เลย ลั่นนะครับผมทั้งคู่เลยนะครับฟอเรนซี่นี่ยิงได้ด้วยโหของดีนะครับผม ครับยืน RB LB นะครับ ก็ประมาณนี้ stat โดยรวมนิสัยที่มีมาให้ก็มีประมาณนี้เลยนะครับผมมาดูราคากันดีกว่าก็เป็นฟอเรนซี่500,000นะครับคาฟูก็2ล้าน5นะครับผม ต่อไปก็มาดูคู่เซนเตอร์ของเราก็เป็น ฮุมเมลกับ มาควินยอสนะครับ โห UT บวก8ครับ แล้วก็นี้25 TY บวก8อีกแล้วนะครับ ลั่นๆเลยครับ ความเร็ว speed ต้นนะครับ ลั่นๆนะครับมาควินยอสฮุมเมลก็ไม่แพ้กันครับผม นะครับมาดู stat CB ของเราโอ้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ดูเอาเองครับทองอีกแล้วนะครับผม โอ้โห ไม่น่ามีใครผ่านได้นะครับ ใครเลี้ยงมาไม่น่ามีใครผ่านได้ครับ มาดูนิสัยต่อ ก็เป็นประมาณนี้ครับ ราคาก็ เกือบ8ล้านล้านนะครับ อีกตัวนึงก็16ล้านล้านเลยนะ เวอร์อีกแล้วครับเฮีย โอ้โห ลั่นลั่นลั่นนะครับ มาดูประตูของเราครับไอซงเบเกอร์นะครับผม นะครับ ก็มีประมาณนี้เลย stat โดยรวมของประตูของเรา มาดู team color นะครับ ก็เป็น overall บวก3เข้าสกัดบวก3อ่านเกมบวก3นะครับ โอ้โหลั่นนะครับลั่นลั่น น่าเล่นมากครับทีมนี้อยากลองละ ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ใครอยากส่งทีมรีวิวทีมก็ทักแฟนเพจมาได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ โอเคก่อนไปดูไฮไลท์ก็ขอกดไลค์นะครับ เดี๋ยวไปดูในเกมกันดีกว่าครับผม มาครับด็อบบิก ด็อบบิก อีเปี้ยงเรียบร้อย เอาละ ดูเรียบ เชโก้เชโก้ยังไงเปิดมาลูกนี้ได้โขกครับเรียบร้อย โคเน่ มาครับ เฮ้ย หลอก หายสองแล้วนะ หายสองแล้วนะ หักข้อเรียบร้อย ชอบด้วยตัวพิ้วๆอย่างนี้ พิ้วๆอย่างนี้พิ้วๆอย่างนี้ปั่นเลยลูกนี้เรียบร้อยครับผม เอาละเอาละเอาละเรียบร้อย <laughs> มาแล้ว มาแล้วปั่นเลยเรียบร้อย มา อ้าว อ้าว หลง ปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับผม อ้าวยังได้ มาแล้วครับด็อบบิกยังไงจังหวะนี้ เรียบหลอก ยังไง อุ้ย เอ้ย ยังได้อยู่ ปึ๊บ ดูความคล่องเดดูความคล่องเดตัวใหญ่ขนาดนี้เรียบร้อยอย่าให้เข้าซ้าย ไปแล้วครับผม ไปแล้วครับผม ไปแล้วครับผมล็อก เรียบร้อยโอ้โห อ้าว อ้าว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 หลงหลงปั่นลูกนี้อุ้ยติด กลับมาปั่นเสาแรกเรียบร้อย จริงๆคืออยากให้เข้าซ้ายนะ ไปครับผม หลง พักอก ยิงเลยบอลเล่ <coughs> เอาแล้วไง เอาแล้วไงหลง เจองี้หลงหมด เจองี้หลงหมดเรียบร้อย ไปครับ คืออยากให้เข้าซ้ายจริงๆนะคืออยากให้เขาได้ยิงเข้าซ้ายนะบอกก่อน อย่า ไปละ ไปละ เชโก้ ไปแล้วครับผม power shot เรียบร้อยไม่เหลือเลย คืออยากให้เข้าซ้ายคืออยากให้ได้เข้าซ้ายจริงๆอยากให้ได้เข้าซ้ายจริงๆอยากให้ได้เข้าซ้าย คือซ้ายตรงตะข่ายนะ อ้าว ซ้ายตรงตะข่ายนะ ซ้ายตรงตะข่ายนะ สงสัยอยากได้เพิ่มสงสัยอยากได้เพิ่มลูกนี้ สงสัยอยากได้เพิ่ม 5-1 เอาละ เอาละ ดึง บอกแล้วไงอย่าให้เข้าซ้าย ไปครับ ดึงก่อน รอ รอ หักข้อซ้ายบอกแล้วไง อ้าว ไปแล้วผม อ้าวหลง โอ้ทีมโคตรเก่งอุ้ยอ้าวเรียบร้อยนะ เอาอีกนะ โดนเพิ่มนะ โอ้ทีมชุดนี้แม่งโคตรเก่งเลย โรม่าไม่เคยแบบ ไม่เคยเล่นด้วยแม่งอย่างเก่งเลยวะ เรียบร้อยเลย เอาละครับ ผิวบอกแล้วตัวนี้มันผิวเปิดมาลูกนี้ เรียบร้อยเอ้ยยังโขกอีกลูกหนึ่ง เล่นโคตรมันคืออย่าให้ได้เข้าซ้ายนะ อย่าให้ได้เข้าซ้ายจริงๆ ไปครับผม อ้าว หลุดหรือเปล่าอย่างนี้หลุดหรือเปล่า เรียบร้อยตอก ก็จบไปแล้วนะครับไฮไลท์ก็มีประมาณนี้เลยโห เป็นทีมที่เล่นมันมากคืออยากให้2ตัวเนี้ยคือ ด็อบบิกกับ ดิบาร่านี่คืออยากให้เข้าซ้ายนะครับคือซ้ายหาย พูดคำเดียวคือซ้ายหายอย่างเดียวนะครับอยากให้ได้งานครับ2ตัวนี้โอ้โหลั่นชิบเป่งเลย ครับ อันนี้ก็ไม่แพ้กันนะผมดู stat ดูความสูงของ2ตัวนี้คือแบบ สูงมากนะเกือบ190นะครับ ด็อบบิกคือแต่มันไม่มีปัญหาเลยครับผมสำหรับผมคือแบบมันเลี้ยงบอลแบบดีมากเลย ก็ลั่นๆนะครับเซตหลังนี่คือแบบโหด ไม่ต้องพูดถึงนะครับแน่นนะครับผม ของตัวนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับลิเซ่โห ยิงไกลโคตรดีนะครับดู stat เดี๋ย ลั่นๆนะครับใครที่ทำโรม่าอยู่ก็ตามได้นะครับ แต่เสียงเดียวแค่มันเป็น ทั้งคู่เลยนะครับ คือซ้ายคือซ้ายมันคือมันได้แค่เท้าซ้ายนะครับขวาคือมันแบบอย่าแบบคือ ซ้ายในเมืองขวาบ้านนอกเลยนะครับพูดจริงๆครับประมาณนี้อาจจะมีขวาเห็นเป็นบางทีครับ แต่คือถ้าเข้าซ้ายหายนะครับผมจริงๆยิงเป็นตุงครับประตู เรียบร้อยเลยโหดมากครับ ฟูลโรม่าชุดนี้ <coughs> ก็ขอบคุณมากนะครับที่ส่งมาให้รีวิวผมก็ไม่เคยเล่นตัวโรม่าเลยไม่คิดว่าแบบจะลั่นขนาดนี้นะครับ ใครก็ขอบคุณมากครับผมใครที่อยากส่งทีมรีวิวทีมก็ทักแฟนเพจมาได้เหมือนเดิมนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผม ใคร ที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยว เราไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่านะครับผมหมดเวลาละ ไว้เจอกันครับบ๊ายบายครับผม